พัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออก
ที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยพะเยาวิทยาเขตเชียงราย นายมนูญ ศิวาภิรมรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจ การชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ ชาติ และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการได้ลงพื้นที่เพื่อเข้าประชุม วิจัยด้านเศรษฐกิจพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน เพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเชิงพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษในส่วนของ 4 จังหวัดภาคเหนือ โดยมีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยา ฝ่ายการคลังและสื่อสารองค์กร รองศาสตราจารย์ ดร.ดิเรก ธีระภูธร ได้กล่าวต้อนรับพร้อมคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยพะเยา และหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ ภาคประชาชน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ได้เข้าร่วมประชุม โดยมีนายประจนประสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับและร่วมประชุมวิจัยการประเมินนโยบายและพัฒนากลไกในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการสนับสนุนจัดหาทุนการจัดตั้งเขตพัฒนาพื้นที่พิเศษและการวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่เพื่อจัดตั้งเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกตอนบน 2 ให้เกิดเป็นรูปธรรมเพื่อให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมอาชีพพร้อมสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวต่อไป